Hello everybody, my name is Paladi Supis. I am studying in Matthew three.
Hello, my name is Tanjira Sisai. I am studying in Mathayom two. ว้าวพี่เนยคะ วันนี้พวกเราเนี่ยมาในแนวสีแดงกันเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องนกยูงน้องยูงรู้ไหมว่าปลายเดือนธันวาคมมีวันสำคัญอะไรคะ
มาในธีมสีแดงขนาดนี้นะคะ ต้องเป็นวันคริสต์มาสแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
That's right ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะแต่วันคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันสำคัญของคนที่นับถือศาสนาคริสต์ไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมพวกเราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของเขาด้วยล่ะคะ
นอกจากเราต้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เราต้องเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา เช่นเดียวกันค่ะ
แล้ววันคริสต์มาสคือวันอะไรล่ะคะ
วันคริสต์มาสถือเป็นเทศกาลฉลองของชาวคริสต์ในวันที่ สิบห้า ธันวาคม เพื่อเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซู หรือพระเมสสิยา ผู้เป็นศาสดาแห่งศาสนาคริสต์ แม้ส่วนใหญ่จะมีความสัมพันธ์กับทางวัฒนธรรมทางตะวันตก แต่คริสต์มาสก็เป็นเทศกาลที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก คำว่าคริสต์มาสเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษว่าคริสต์มาสมาจากคำภาษาอังกฤษโบราณว่าคริสต์เมสที่แปลว่าบูชามิสซาของพระคริสตเจ้า ซึ่งพบในครั้งแรกในเอกสารโบราณที่เป็นภาษาอังกฤษในปีคศหนึ่งศูนย์สามแปด และในปัจจุบันคำนี้ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นคำว่าคริสต์มาสค่ะ
คริสต์มาสคือวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในศาสนาคริสต์ นอกจากจะเป็นโอกาสให้สมาชิกในครอบครัวได้มาพบปะและเฉลิมฉลองร่วมกันแล้ว แก่นแท้ของคริสต์มาสนั้นอยู่ที่การรำลึกถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ โดยการโปรดให้บุตรหรือพระเยซูมาเกิดในโลกเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติค่ะ แม้ว่าวันคริสต์มาสจะเป็นเทศกาลของชาวคริสต์ แต่ผู้คนที่ไม่ใช่ชาวคริสต์ก็มีการเฉลิมฉลองกันอย่างแพร่หลาย วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับวันคริสต์มาสขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะน้องนกยูงวันนี้พี่ยังมีคำศัพท์เกี่ยวกับวันคริสต์มาสมาแนะนำอีกด้วยค่ะ
ว้าว จริงเหรอคะ
น้องๆทุกคนพร้อมเรียนรู้ไปพร้อมกันไหมคะ ไปกันเลย let's go
Let's go!
คำแรกนะคะ Santa Claus Snowman Present Christmas tree Snowflake
Reindeer Bell Wreath Lake วันนี้ได้ความรู้กับกับวันคริสต์มาสเยอะขึ้นมาก ๆ เลยค่ะพี่เนย Thank you so much.
And pleasure สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Merry Christmas!
Merry Christmas